The Rat Man.
สวัสดีครับผมสำรวม The Rat Man คนล่าหนูครับฤดูกาลเริ่มมาแล้วพี่น้องคิวก็เริ่มออเดอร์ก็เริ่มมาแล้วเนาะลูกค้าก็เชิงสั่งกับเด็กหลายครับวันนี้เราก็เลยจะมาทำกับเด็กส่งลูกค้าตอนนี้ฤดูกาลล่ามันก็เริ่มเลยแหละบางเจ้าบางอะไรเขาก็เริ่มแล้วเนาะแต่ว่า The Rat Man ยังครับเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องสังเกตดูเด้อหนูมันจะจุกรูจุกอะไรอ่ะหนูมันจะเป็นหนูท้องลูกหนูบ้านภาคอีสานเขาเอิ้นหนูท้องม่านเนาะบ้านผมก็เรียกหนูท้องลูกนะครับมันกำลังจะออกลูกแต่เราล่าตอนนี้มันก็จะศูนย์ครับเพราะว่าสังเกตดูพี่น้องถ้าบ้านไหนบางคนเขาหากินเก่งมันจะหากินยากเพราะอะไรเพราะว่าเรากินแบบนี้ครับเราพอแต่ปุ๊บออกมา มันไม่ได้ขยายพันธุ์มันก็ถือว่ามันก็หมดเร็วเนาะเราก็เลยสำรวมหนึ่งเลยยังครับอีกจักพักหนึ่งให้เขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรให้หนูมันเลี้ยงลูกมันจะ ละนมจักเดือนหนึ่งจักอะไรมันก็จะพอหากินเองได้เราจะค่อยออกล่าครับลองหากินครับแต่ว่าเรามีจรรยาบรรณเนาะลูกชายอยู่แหลมฉบังครับแต่ว่าเขาดู YouTube เขาดูคลิป The Rat Man เขาเห็นกับเล็กเขาสนใจเขาเลยสั่งใหม่พ่อเขาครับให้สั่งใหม่พ่อบัวเนาะ45อันสั่งใหม่คนเฒ่าแกอยู่บ้านเดือครับชุมพวงเนาะไปบัวครับ <laughs> ครับกำลังทำให้แกเนาะ ก็เกือบครบแหละ แต่ก็ขอโทษหน่อยหนึ่งเพราะว่าผมจำวันผิดปกติจะส่งไปวันอังคาร <laughs> แต่ผมจำว่าเป็นวันพุธนอนลืมก็ขอโทษนิดนึงเพราะว่าเราจำมือบ่ได้ก็ขอโทษอยู่ที่นี่ก็เลยเราจะมาสาธิตให้ละเอียดว่าการทำ ถาดทำแบบไหนเนาะเพราะว่า เหล็กมันก็มีหลายขนาดเนาะมันจะมี140 160 180 แต่แรดเมน ตามที่ทำมา3อันนี่มีอัน160อ่ะสายกลางครับพระพุทธธรรมประสงค์ <laughs> สายกลางเนาะมันจะพอดีเพราะว่าสายกลางมันจะ ดัดง่าย มันก็จะนิ่มกว่าอัน180แต่อัน140ก็บางเกินอ่อน ไม่แข็งแรงเนาะ นี่ครับวิธีการก็3นิ้วครับตัด3นิ้ว มันจะพอดีครับตัด3นิ้วเนี่ยฉาก3นิ้ว เซนหนึ่งมันจะได้79อันครับ ตัด3นิ้ว เพราะว่าที่ก่อนมันทำของลูกเคกเล็กเนาะมันยังไม่เซียนพอนี่ก็เลย เครื่องมือก็แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากมายหรอก <laughs> อันนี้มันเป็นเส้น180ครับมันหนามันรู้สึกว่ามันแข็ง มากที่นี่เวลาเองทำมันก็ทำยากเนาะ มันก็ไม่เหมือนอัน160อัน160มันจะนิ่มกว่านี้ ไอเครื่องตัดก็มีนะครับแต่ว่าเวลาเองตัดแล้วมันจะไม่สวยมันเองจะต้องมาแต่งอีกถ้าเองเอาไอ้สันไทยตัดมันจะไม่ต้องแต่งเยอะมันก็แกจะเหลี่ยมๆนิดหน่อย แต่ก็ลูกค้าก็ช่วงนี้ก็เริ่มสั่งมาเยอะอะไรนะ สมภารรถเกี่ยวแล้วก็อีก โอ้ยจำชื่อไม่ได้แล้วลืม แกก็สั่งเข้ามานี่ก็แป๊บเดียวก็ ไหนล่ะอุปกรณ์เองแป๊บเดียวก็ 2-3 เจ้าก็100 กว่าอันแล้วครับ แล้วก็เราก็มาทำให้มันเรียบครับ ช่วงนี้บางคนบางเจ้าเขาก็เริ่มออกล่ากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขามันเริ่มแก่แล้ว นะครับมันจะเป็นลักษณะเรียบๆจังสี่เนาะ แล้วเราก็จะไปทำการตัด ว่า เวลาตัด ช่วงพี่น้อง จะต้อง วัดตัวนี้ครับนี่ วัดให้มันเข่าในซอกนี่เพื่อให้มันพอดีนะ ให้มันพอดีกับซอกนี่ เอา เดี๋ยวจะตัดให้ดูครับ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มชำนาญขึ้นก็เริ่มดีกว่าเดิมเยอะครับ แต่งหูผอมไปเลยครับที่นี่ มันจะไม่ได้ตำมืออีก มันเชิงจะคมลง แล้วเราก็ยังเดิมนะครับเราก็ลดไอ้ตรงที่มันจะ ทะกะไอ้หนูมันจะมาโดนก่อนตรงนี้ เรียบร้อยครับแล้วก็ถ้ามันไม่เสมอไม่อะไรเองก็แต่งมันอีกนิดหน่อยเนาะ ถ้าเองใช้หิน ไฟเบอร์นะมันจะเป็น ขี้ไฟเบอร์เองจะต้องแต่งเยอะครับมันเนาะ เห็นไหมมันจะสวยครับมันจะไม่คมมากมันไม่บาดมือเอง แต่ก็ช้าหน่อยนึงครับแต่ตอนนี้ลูกค้าถ้าสั่งมาก็ของมันก็ยัง ขายราคาเดิมอยู่ครับเพราะว่าของมันยังไม่ขึ้นมากเราก็ไม่อยากพักภาระให้พี่น้องเนาะ เรียบร้อย สวยเลยครับแล้วก็เราต้องใช้เครื่องทุนแรงนิดหน่อยครับ ทำให้มันเป็นรูครับแต่ก่อนทำมันไอ้นั่นมันเอาตะปูตีเอาเดี๋ยวนี้มันเยอะ <laughs> เราก็ต้องใช้ไอ้นี่เจาะเอานิดนึง ถึงจะไว้ได้กันไอ้ สว่านมันสะบัดเนาะเดี๋ยวมันจะเข้าตีน อันนี้การใส่ฝาครับใส่ฝาแบบสี่ อีกด้านหนึ่งครับอันนี้ทำใส่ ไรครับ ไรสี อย่างละเอียดเลยชุดนี้ ที่ก่อนทำยัง เพิ่งเริ่มเนาะ ที่นี่เดี๋ยวผมมาหาอุปกรณ์ก่อน รอแป๊บหนึ่ง อุปกรณ์ก็ เห็นฝาเครื่องดื่มเนี่ยครับไม่ต้องบอกตรงนั้นว่าเป็นฝาอะไรเนาะ แต่ส่วนใหญ่ The Rat Man มันฝาพวกนี้มันจะดีกว่าฝาพลาสติก เพราะว่าถ้าเองไปใส่ไอ้ ขี้ใต้เนาะมัน จะลนไฟได้เนาะแต่มันส่วนใหญ่มันก็ไม่มีเยอะมันก็เลยต้องเอาฝาพลาสติกด้วยเพราะว่าเราไม่ค่อยมีฝานี่เนาะ แต่ฝาพลาสติกก็ใส่ได้ครับรุ่นๆแล้วก็ค่อยใส่ไปเพราะว่ามันก็ยังทนไฟอยู่หน่อยนึงแล้วก็เราก็เจาะรูครับ อันที่ก่อนเนาะเราไม่ได้สาธิตไอ้การใส่ลวดอันนี้ดาอันนั้นผมทำแค่ผมไปดักเนาะ2 รูครับ แล้วก็ลวดครับลวดมัดปิ่งไก่ปิ่งอะไรก็ได้แต่ขอมันเส้นใหญ่ๆหน่อยนึงให้อิงปักไอ้ มันปักอะไรได้เนาะ ดัดพี่น้อง มันจะพอดีเลย เราก็สอดติด ฝั่งนี้ไว้ครับ แล้วเราก็จะเอา ฟ้าใส่ข้างบน แล้วก็บิดพี่น้อง มันแน่น ก็จะปักมันได้ครับก็ บางทีมันก็ไม่แหลมเนาะเราก็จะต้องทำให้มันแหลมมันจะได้ปักมันยังไง เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะ เอาของเดิมออกครับเดี๋ยวมันจะค้างกัน ดัดมันโค้งๆครับอันนี้ดัดเองจะเอาเกี่ยวกับสปริงนี่เนาะ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้เราก็ ดัดขึ้นมาหาฝาอีกครับมันจะได้เป็นตัวที่ใส่ไล่เนาะ ลอย ลักษณะนี่แหละ FC บางคนเขาก็ลูกค้าเขาก็สั่งแบบนี้ครับอันละ10 บาทครับแต่ถ้าแกมีแบบนี้เหลียวเนาะ แกมีอันนี้เหลียวแกอยากได้แบบนี้แกจะเอาแต่ถาดก็ได้ครับอัน10 บาทก็สั่งมาเยอะอยู่ฤดูกาลที่แล้วเนาะก็แกก็ใช้ไปหลายอันสั่งไปหลายอันอยู่ แล้วเราก็ เนาะปึ๊บ แล้วก็บีบให้มันเขาลองที่ครับ อันนี้มัน180ครับมันเชิงหนาผูดแข็งพี่น้องเชิงดัดยากถ้าอัน160จะพอดีแต่อัน140ก็จะอ่อนเกินเนาะนับแนบนับแนบ ไงพี่น้อง เดี๋ยวยังไม่คล่องดี ดูอันนี้ด้วยพี่น้องถ้ามันฝืดนะมันเองต้องดูลายตามสปริงครับมันจะได้ไม่ดัดสปริงมันจะได้คล่องเนาะ เรียบร้อยครับโต๊ะผึ่งโต๊ะผึ่งเลย ยังไงพี่น้องดูเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจก็ดูซ้ำบ่อยๆครับ แต่ว่าถ้าดูไม่เข้าใจก็สั่ง The Rat Man ง่ายกว่าครับ <laughs> ที่นี่ทำประจำครับแต่รู้สึกว่าออเดอร์มาแต่6 ปีแล้วครับปีนี้นี่ก็หลาย ก็ร้อยกว่าอันแล้ว 2-3 เจ้านี่เพราะว่าแกเตรียมตั๋วไปรอครับเพราะว่าเดี๋ยวถึงฤดูกาลแล้วผมก็จะออกล่ามันก็จะไม่มีเวลาทำให้เนาะแต่ช่วงนี้ผมยังไม่ออกล่าก็ดีครับสั่งมาก่อนผมจะได้ทำให้เลย แต่ก็เริ่มมีคิวแล้วครับวันนี้ก็ อันลุงบัวนี่เป็นคิวที่3แล้วครับ ก็น่าจะเป็นคิวที่100เลยนี่แล้วก็ลูกค้าแถวบ้านเขาก็สั่งอีก20 อันวันนี้ก็จะทำให้เขาวันนี้จักไม่รู้จะทันไหมนะแล้วเราก็จะไปส่งของกันเนาะ นะ มีการทดลองอีก ใหม่ๆก็ใส่ลึกๆจังนิดนึงครับ ขี้ขนมมันจะไม่ขึ้น เนี่ยครับ พี่น้อง อย่างผมบอกวางตรงไหนก็ได้ อย่าให้มันตะแคงกันนั่นแหละถึงจะวางข้างยาข้างอะไรก็ ไม่มีปัญหาครับ เราก็จะทดลองความเบาของกับเหล็กเองเนาะหินก็จะประมาณนี้แหละครับมันก็จะน้ำหนักก็ประมาณจักเท่าหนูลิงพี่น้องจะรู้อยู่เนาะบ้านเองหนูลิงเป็นตัวไงเนาะตัวจักเท่านี่ปูมือนี่แหละมันกัดเข่าเองดีๆตอนเองหวานใหม่ๆเนาะเราก็จะลองดูว่า ความเบาของมันจะที่กับเหล็กเองจะทำงานได้มันจะแค่ไหนเนาะ เป็นไงพี่น้อง โอ้ยเขาไฟน้ำบัด แจ๋วครับของพี่ใหญ่บัวนี่ย่ำมาอย่างของพี่เอกแกสั่งให้พ่อแกเนาะแกดู YouTube ก็ขอบคุณครับที่ติดตามที่สนับสนุนคนบ้านเดียวกันเนาะเองคนโคราช เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เราก็จะทำการ ทำต่อไปเพราะว่าลูกค้าเขาแถวบ้านเขาสั่งอีก20 อันเดี๋ยวเราจะไปส่งกับเรียกกันตอนบ่ายเพราะว่า เองออกของกันตอนบ่ายเนาะแล้วก็ประมาณจักวันสองวันก็ถึงแล้วมั้งเนาะไม่เกินวันสองวันหรอกเพราะว่ามันไกลเนาะชุมพวงไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็ อย่าลืมครับ ฤดูกาลเปิดแล้วแต่สำรวมยังไม่เปิดเพราะว่าเรายัง ยุ่งยากภารกิจอยู่ รออีกสักครู่นะครับเพราะว่าความหาบความโหดมันจะต้องมาครับเพราะว่า พี่น้องก็จะรอชมอยู่ก็แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดนแมนดาเพราะว่าเรา ช่วยกันครับเพราะว่าเรารักกันเนาะวันนี้เราก็โชคดีสวัสดีครับ
The Rat Man.